สวัสดีค่ะวันหุ้มเบาะ T&S ประดับยนต์อยุธยานะคะ วันนี้พรพามาดู HRV ค่ะ HRV คันนี้นะ คันนี้ทำเป็นแดงทั้งคันเลยนะคะ สีจริงจะเป็นแดงไวน์นะคะ สวยนี่เลยจ้าเบาะเดิมจะเป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้เราทำหนังใหม่ทับหนังเก่านะ หนังเดิมจะเป็นหนังสีดำนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสีแดงไวน์นะคะ อันนี้ลูกค้าเขาติดพื้นมา แล้วก็มาเลือกสีเบาะให้เข้ากับพื้นนะคะ นี่นะคะ งานที่ร้านก็จะเข้ารูปแบบนี้เลยที่เป็นริ้วๆอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวใช้ไปก็จะเรียบนะคะ เพราะว่าของทำมาเป็นชุดเนี่ยจะพับอยู่ในถุงนะ นี่นะคะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่นะคะ ด้านหลังของเราก็จะมีกระเป๋าหลังให้สองด้านนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะพิเศษมีเท้าแขนนะคะ เท้าแขนก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เบาะแยกสองฝั่งก็แยกพับใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้พับเบาะได้ปกตินะ งานเข้ารูปแบบนี้เลย งานทับที่ร้านไม่ต้องทิ้งรถหรือทิ้งเบาะนะคะ ใช้เวลาติดตั้ง ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยก็ใช้เวลาติดตั้งประมาณสองชั่วโมง ถ้าเป็นกระบะนี่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ จะรอรับไปเลยก็ได้นะคะ สวยงามจ้า ไปดูด้านหลังกัน นี่นะคะ งานทับของเราก็จะทำเป็นหนังทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เวลาพับนะคะ เวลาพับแบบเนี้ยก็สามารถพับใช้งานได้ปกติไม่ติดไม่ขัดอะไรนะคะ ใช้งานได้ smooth เหมือนเดิมเลย โอเค ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ